ชน เยาวชน เยาวชน
คือเมื่อกี้กินข้าวหรือยังเยาวชน เยาวชน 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 นะคะ เดี๋ยว ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพอประธานนั่งลง ขอทุกคนเนี่ยนั่งลง ทราบ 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 ทราบ
เยาวชน เปล่าเปล่า
คือนี่ง่วงนอนหรือว่า จิตใจไปไหนคะจิตใจไปไหนตอนนี้ไปไหน
หรือว่าพร้อม present แล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่
พี่สุไลมานคะใช่ไหมตื่นเต้นไหมคะ ตึ๊ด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 คือไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะก็เป็นพิธีกรเหมือนกัน
ระหว่างรอท่านประธานของเรามาถึงพิธีในวันนี้
ค่ะ
ให้ทุกคนสติอารมณ์เข้าไว้นะครับ
นะคะ ขอให้ทุกคนเตรียมความพร้อมนะคะ ประธานกำลังจะเข้ามานะคะ
ลุก
ทุกท่านเรียนท่านอาจารย์ราชันสันมาประธานจัดโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตเยาวชนสู่พลเมืองอาเซียนกระผมนายรุสลันไซซิงในนามของผู้รับการอบรมโครงการเสริมสร้างทักษะเยาวชนสู่พลเมืองอาเซียนรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ท่านประธานได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โลกพัฒนานิทรรศการในวันนี้ ด้วยสำนักงานศึกษาธิการภาค 8 ได้รับการมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการให้ดำเนินงานโดยการเสริมสร้าง 4. โรงเรียนจนะชนุปถัมภ์ 5. โรงเรียนสตรีพัฒนศึกษา 6. โรงเรียนดารุณศาสตร์วิทยามูลนิธิ 7. โรงเรียนมูฮัมหมัดียะห์ 8. โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา 9. โรงเรียนศาสตร์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียน คณะวิทยากร คณะครูอาจารย์ และผู้เข้ารับการอบรม ที่เคารพทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน ในการเปิดงานโลกทัศน์ นิทรรศการอาเซียน ในกลุ่มอาเซียน โดยยินดีที่จะประสานความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจสังคม และความร่วมมืออื่นๆเพื่อความสมัครสมานสามัคคี ของกลุ่มประเทศในกลุ่มอาเซียนตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ทราบจากคำกล่าวรายงานของ ท่านประธานรุ่น ว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตของการเป็นพลเมืองอาเซียนที่ดี ซึ่งคาดหวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ ประสบการณ์และเจตคติที่ดีต่อภูมิภาคอาเซียนในอนาคต การจัดงานในครั้งนี้ กระผมใคร่ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงาน คณะครูอาจารย์ นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ทั้ง 10 โรงเรียนที่กล่าวมาแล้ว ให้หน้าที่ในการปฏิบัติงานตามที่ วิทยากรนะครับได้มอบหมายให้จนประสบความสำเร็จ ขอบคุณ คณะวิทยากร บุคลากรจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 8 ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ จนกระทั่งบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลา อันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ผมใคร่ขอถือโอกาสนี้เปิดงาน เปิดโลกทัศน์นิทรรศการอาเซียนณบัดนี้ครับ
นะคะขอเพื่อนเพื่อนเยาวชน เพื่อนเพื่อนเยาวชนนะคะ รับชมการแสดงบาสโลปจากเยาวชนตัวแทน ในแต่ละกลุ่มค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ